วันนี้ค่ะด้าอยากจะมาแนะนำเคล็ดลับที่ด้าใช้มา สอง ปีแล้ว แล้วก็ถูกใจมากๆเลยนะคะ นี่เลย Miracle Perfect ค่ะ ใช้มา สอง ปีจริงๆนะคะ ตั้งแต่เริ่มต้นที่ขายใน Beauty Buffet เลยนะคะ หนึ่งเซตมี สาม ชิ้นด้วยกัน ตัวนี้คือตัว Essence นะคะ หรือว่าน้ำตบนั่นเอง แล้วก็มีตัวเซรั่มนะคะ ตัวนี้ดีมาก นี่คือแบบให้ number one เลย แล้วก็มีตัวครีมด้วย ใช้ครบทั้งเซตดีมาก แต่ว่าส่วนใหญ่จะใช้เซรั่มแบบ ประโคมไปเยอะอะแล้ววันนี้ของหมดแล้วด้วย ตลอด สอง ปีที่ผ่านมาเดี๋ยวให้ดูนะ ที่ใช้แบบ Miracle Perfect เนาะ เนี่ยรูขุมขนค่ะ มันเล็กลง พอคนเราอายุเยอะขึ้นเนาะรูขุมขนมันก็จะกว้าง แต่ตัวนี้มันทำให้รูขุมขนเล็กลง แล้วก็ริ้วรอยต่างๆอะค่ะ มันจางลงด้วยนะคะ ใช้ตลอด สอง ปีแล้วคือถูกใจไม่สามารถเปลี่ยนไปใช้ตัวอื่นได้อีกเลยนะคะ แล้วก็ตัว Miracle Perfect นะบางคนรู้สึกว่าใช้แล้วช่วงนี้ล็อกดาวน์แล้วของหมดทำยังไงเหมือนด้าตอนนี้เนาะเดี๋ยวด้าจะสั่งโทรสั่งเซรั่มค่ะ โทรสั่งได้แล้วเขามี call center แล้วก็ของจัดส่งให้หน้าบ้านเลยเหมือนสั่งออนไลน์ได้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวจะโพสต์เบอร์เอาไว้ละกันใต้แคปชั่นนี้ว่าสั่งของใน Beauty Buffet นะ สั่งได้ยังไงบ้างนะคะ รวมถึงสั่ง Miracle Perfect ด้วยนะคะ แล้วก็ของเนี่ยก็คือช่วงนี้เขาจัดส่งฟรีทุกบิลเลยนะคะ สามารถโทรสั่งกันได้ แล้วก็ในกรุงเทพเนี่ยจะส่งก็ภายใน หนึ่งถึงสอง วัน ต่างจังหวัดก็ประมาณ สามถึงห้า วันของก็จัดส่งถึงหน้าบ้านคุณเลยนะคะ นอกจากโทรสั่งที่เบอร์ call center แล้ว ยังสามารถสั่งได้ผ่านทางแบบเว็บไซต์ช้อปปิ้งทั้งหลายเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นทางแบบ Shopee Lazada Konvy หรือว่า เจ ดี ก็สามารถสั่งได้ หรือกดสั่งผ่านทาง Grab ก็ได้หรือ Food Panda Search คำว่า Beauty Buffet แค่นี้ละค่ะ คุณก็สั่งของได้เลย แล้วก็อย่าลืมสั่ง Miracle Perfect นะคะ เพราะว่าของจัดส่งถึงหน้าบ้านสะดวกมากๆเลยนะคะ